วันนี้เราจะเปลี่ยนจากกุ้งแชบ๊วยมาเป็นกุ้งถังกัน อันดับแรกเราก็ใส่เนย แต่เป็นเนยแท้นะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ผัดให้หอมหัวใหญ่สุก วิธีดูง่ายๆ คือ หอมหัวใหญ่จะเป็นสีใส ก็ตามด้วยผักอื่นๆ ที่เราชอบ ผัดอีกนิดแล้วก็เติมน้ำลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ซอสที่เราชอบลงไป คนให้เข้ากันและรอให้เดือดนิดนึง ต่อไปก็ถึงเวลาใส่น้องกุ้ง ใส่น้องไปทีละตัว ห้ามคนแล้วก็ปิดฝานะ ที่ไม่ให้คน เพราะว่ามันจะคาว ปิดฝารอและรอสักประมาณ 2 นาที เปิดฝามาและก็กลับน้องกุ้งทีละตัว เราจะเห็นว่าน้องกุ้งอีกฝั่งหนึ่งเริ่มสุกแล้ว ตอนนี้ควันเริ่มโชย กลิ่นก็เริ่มมา กลับเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดฝา สังเกตน้องกุ้งดูว่าน้องกุ้งเริ่มกลายเป็นสีส้ม น่ากิน หลังจากนั้นเราก็ใส่น้องหมึกลงไปเป็นเพื่อนทีละตัวนะ ที่เราให้ใส่หมึกทีละตัว เพราะถ้าเทน้องหมึกลงไปพร้อมกับน้ำ จะมีน้ำหมึกลงไปแล้วมันจะคาวด้วย เหมือนเดิมนะ เราจะไม่คน แล้วก็ปิดฝารอ พอเปิดฝามา เราก็จะเห็นน้องหมึกที่ผอมแห้งอ้วนปึ๊บ แล้วก็ค่อยๆ กลับน้องหมึกให้ลงไปเล่นน้ำข้างล่าง ปิดฝารอเช่นเดิม ถึงตอนนี้เราก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เพิ่มไฟนิดน้อย ให้น้ำมันงวดขึ้น แล้วเราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็รออีกสักแป๊บ จะเอาลง เราก็ใส่พริกไทยไปเล็กน้อย แต่ตรงนี้มีเคล็ดลับอยู่อีกนิดนึง จะใช้พริกไทยตำเอง มันจะหอมมาก เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้กุ้งถังแสนอร่อย เคล็ดลับสุดท้าย หลังจากแช่น้ำ กระทะมันก็จะล้างยาก ตัวใครตัวมันนะเพื่อนๆ รสชาติมันก็จะฟินๆ ลองไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ
รังสิตมันร้ายอะ ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะ ให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายอะ ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม เห็นน้องแล้วทนไม่ไหวอะ ให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตมันร้ายนะน้อง เดี๋ยวจะท้องนะน้อง หมายถึงท้องเสียนะน้อง ไม่ต้องกลัวนะน้อง ลุกขึ้นมาฟ้อน อย่าไปกลัวนะน้อง อย่าไปท้อนะน้อง ลุกขึ้น สองใจอะพี่ไม่มี แต่ถ้าสองทีอะพี่พอไหว เฮ้ยน้องนี่ก็น่า